ปลาช่อนแม่ลา ปลาช่อนที่ทำชื่อเสียงให้กับจังหวัดสิงห์บุรีมาอย่างยาวนาน ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ตั้งแต่พ.ศ. 2560 โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แม่บ้านพัฒนาบ้านป่าแม่ลา ตำบลบางกระบือ อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี ได้แปรรูปมาเป็นปลาช่อนแดดเดียวอยู่ในตอนนี้ค่ะ
พื้นที่ของเราเนี่ย มีชื่อเสียงของปลาช่อนแม่ลา เราจึงนำปลาช่อนแม่ลาของจังหวัดสิงห์บุรี และของพื้นที่ในชุมชน มาพัฒนาเป็นปลาช่อนแดดเดียว
ช่อนที่เห็นอยู่นี้ พี่มะลิวันบอกว่าจะนำปลาช่อนแม่ลามาจากสมาชิกในกลุ่ม มาทำการแปรรูป โดยนำมาขอดเกล็ด แล่ออกเป็นตัว เคล้าเกลือ ล้างน้ำ นำไปตากแดดด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เป็นเวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมง แล้วนำไปแพ็คสูญญากาศ ในด้านของการผลิตจะเน้นเรื่องคุณภาพและมาตรฐานเป็นสำคัญ จึงได้ผลิตภัณฑ์ปลาช่อนแม่ลาแดดเดียวที่หลายคนรู้จักกันถึงทุกวันนี้